เฮ้ย ไม่ใช่ตำรวจ
ไข่ไก่ไข่หนูไข่งูไข่ปลา
มึงปิดเสียงก่อนได้ไหม
ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่หนูไข่งูไข่ปลา
รู้แล้วเอ้ยไอ้น้องทำอะไรเนี่ยเขากำลังมีเรื่องมีราวกันอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เขาตีกันอยู่นะเนี่ย
ไอ้นัทเตือนหน่อยดิวะ
หยุดหยุดตีกันก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ ไปกินอะไรก่อนหาอะไรกินก่อน
เฮ้ย
อ่า
หิวเหรอวะไอ้นัทหิวไหม
หิว
เฮ้ยไอ้น็อตอ่ะ
อ่าลงลงลง
ไม่หิวก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนเขาหน่อย
อืม
ลงไข่ฟองหนึ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มาเดฟนั่ง
แล้วทำไมไม่คาน มันไม่อย่างนั้นอ่ะ
ทำไม
ทำไมไม่เอาหาบมา
ขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจหาบ
โอ้
โอ้ย
เอาแล้วไปไว้อย่างงี้เดี๋ยวก็ไม่มีใช้หรอก
ทำไมอ่ะ
ไปวางมั่วซั่วเดี๋ยวมันก็คานหนีสิ
ไม่คาน
ไม่คาน มีไข่อะไรบ้างนะ ไข่เป็ด โอ้แบตหมดไปแล้ว แล้วบอก เป็นพัน บริษัทใหญ่ใหญ่
เอ้ย
แบตหมดซะแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะหู
เฮ้ย ขายยังไงเนี่ย
ก็มึงเอาตังมากูว่าไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังมาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
เอารู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็ก็นี่ไงมึงก็เอาตังมามึงก็เอาไข่ไป เออ
มึงรู้เรื่องเออแท็กถามมันนี่
ฟองเท่าไหร่
ฟองละสิบบาท
ถ้าซื้อฟองเดียว
ฟองเดียวสิบบาท
ถ้าสองฟอง
สามฟอง
สามฟองเท่าไหร่
สามฟองสิบห้า
ฟองละ
ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
สิบบาท
สามฟอง
สิบห้า
งั้นเอาสามฟอง
สามฟองขายหมดแล้ว สามฟองเขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกนี่
แยกขาย
แยกขายให้ขายเป็นใบเลย
อ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่น
เป็นเป็นชุดเป็นชุด
อ๋อไอ้สามสามสามฟองสิบห้าเนี่ย
อ่า
หมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ก็เหลือฟองเดียวสิบบาท
เหลือฟองละสิบบาท
ทีนี้ฉันจะซื้อสามฟอง
ก็สามสิบ เนี่ยไข่ปิ้ง
รู้ได้ไง
นี่
เด็บ
เอ้ย
หยิบผิด
มึง มึงมึงมึงไม่ได้หยิบผิด
หยิบผิดหยิบผิด
อย่าใช้คำว่าหยิบผิดมึงไม่หยิบผิดแต่มึงตั้งใจเย็บ เช็ดชูเช็ดชูเช็ดชู เฮ้ยไอ้ทักกินอะไร
ฮะไม่กินพี่ ผมไม่กิน
หยิบไข่ปิ้งให้มันสักฟองเว้ย
อันนี้
เฮ้ยถือว่าเลี้ยงเว้ย
นี่ไข่ปิ้งร้อนๆเลย
เฮ้ยต่อให้มันหน่อยสิวะ
นี่ไข่ปิ้งหมดแล้วไข่ดิบเตรียมมาก็สอง
มึงเตรียมมาสอง
เออ
เออ
เอ้ามึงไม่กินมึงแกะไปเนี่ย
เอ้ย วะเอามาสองเอามาสองลูก
สองลูกเอาแบบแกะหรือไม่แกะ
ถ้าแก่แล้วเท่าไหร่
ถ้าไม่แกะสิบบาท
ถ้าแก่แล้ว
ยี่สิบ นี่กูนั่งมึงชั่วโมงกว่ากูยังไม่ได้ขายสักใบอะเนี่ย
เอาแกะแล้วมา สองฟอง
สอง
ลดให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
ฮะ
สองฟองลดให้หน่อยได้ไหม
มันแกะแล้วอะ ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ
เออใส่ถุงมาใส่ถุงมา
อืม
มีถุงเหรอ
มีดิสองสองฟองนะ
เออ
สองฟองที่แกะแล้วนะ
ใส่ถุงเอ้ยนัดไอ้นัดสองฟองพอเปล่า พอกินนะ
อืม
อย่าบอกนะว่ากูต้องหิ้วถุงนี้กลับบ้าน
อ้าว ก็จะเอาไปกินที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็เออก็ใส่ถุงให้ก็ดีแล้วไง
ก็ถุงเล็กมึงไม่มีได้ไงวะ
เฮ้ย
กูซื้อไข่สองใบเนี่ยกูต้องแบกภาระขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้งหมด ร้อยยี่สิบทั้งหมดอะ
ร้อยยี่สิบไงอะ
ก็ถุงกูเชื่อกูอีกอะ
คือว่ามึงเลิกขายไข่มึงขายถุงก็เชือกดีกว่า
เออ
กำไรดีกว่าอ้าวนี่เมียเหรอ
ใช่ เอาอะไรไหม ไข่
มีอะไรมีอะไรแนะนำไหมอ่า
มีมีไข่เจียว
เฮ้ยเอาไข่เจียวดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยกินไข่เจียวแล้วกันพี่
เฮ้ยไอ้แท็กเอาไข่เจียวเหรอ
มีมี
ไข่เจียวพี่ไข่เจียวอยากกินไข่เจียว
นะ
ได้โอ้ย
เอาแล้ว ไอ้นี่เตากกเตาแก๊สอ่ะ
ถูกต้อง
เขาเรียกไข่เจียวมือถือหรือไง
ไข่เจียวมือถือ
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกเหลือสองฟอง อันนี้ถุงขยะเหรอ
เอา
อันนี้กูซื้อแล้ว รอนสัน
อืม
เออ ก็ยังไงอ่ะ
น้ำมันเปลือง
อ๋อ เดี๋ยวนี้น้ำมันแพง
แพงแพงแพง
โอ้เวลาทอดไข่ก็คือใช้รอนสัน
เราเมื่อก่อนใช้แก๊สโซฮอล์
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฮะมันระเหย
ไม่ได้แล้ว
เอา
ก็มึงไปโดนพระกมา ถ้าจุดไปก็บึ๊บทีนี้ก็ พอบึ๊บเสร็จปั๊บก็บึ๊บนี่พอบึ๊บเสร็จปั๊บก็บึ๊บหมดเลย บึ๊บพอบึ๊บหมดปั๊บคุณปัญญาก็อยู่อย่างนี้เลยเนี่ย มึงต้องการอย่างนี้ไอ้นอง มึงเจ็บช้ำน้ำใจมึงก็จะเผาบริษัทเขา โอ้มีโอกาสไม่ได้ อืม อืม เอาใส่ไปเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วมึงกินให้ดูก่อนนะ
เราจะถูกแล้ว เดี๋ยวอาจารย์รับด้วย
ได้เดี๋ยวให้นัดไปรับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันร่วงไปข้างล่างมันบึ๊บมันอย่างนี้ไปหมดทำไง อันนี้
ก็เป็นเป็นเป็นไปตามเป้าหมาย
อืม
ใครจะรับ
ไอ้นัดไปรับดิ
เด็กชายชูศักดิ์
มีอะไรครับ
ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ยและนี่ไม่ใช่ที่ยืนไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ยืนทำไม
แล้วเขาทำไปเพื่อ
เพื่อนั่ง
ยืมไม่ได้
ยืนไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นไว้เบล
ผอครับ
ว่ามา
อย่าว่าเพื่อนร่วมโรงเรียนผมเลยครับ ผมขอโทษแทนเพื่อนๆผมด้วยครับ
อย่าปัญหาเยอะนะ สอนก็สอนแค่นั้นเองนี่มาเรียนแล้วเข้าใจป่ะ
นี่ใส่เสื้ออะไรกันนะ
ก็เสื้อนักเรียนไง
แล้วทำไมใส่กลับหน้ากลับหลังกัน เราชื่ออะไรเราอะ
เบล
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 ทำไมใส่เสื้ออย่างนี้
ผมแต่งตามเบาเบาแต่งไงเบลแต่งไง
อ๋อนี่นี่เบล
เบล
ผมเบาครับ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอะฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวฉันจะอยู่อย่างไรดีฉันไม่มีที่ยืนแล้วฉันอยู่ตรงไหน
เนี่ยตอนนี้กูกลัวมึงแล้ว ทำไมอาจารย์
เดี๋ยววันนี้เธอพาผู้ปกครองมาคุยกับฉัน
โอ้อยู่ต่างประเทศคงจะไม่ว่างมา
หรือว่าอาจารย์จะมีปัญหา
เฮ้ย
เขาเปิดขนาดนี้แล้วอาจารย์เอาเลยเขาเปิดขนาดนี้แล้วอาจารย์เอาเลย
ใจเย็นไอ้เบา
พ่อแม่เราทำงานอะไร
อ๋อมีธุรกิจส่วนตัวครับคุณพ่อผมขายรถครับ
ขายรถซุปเปอร์คาร์
สับปะรดครับ
แต่เท่แล้ว แต่เท่แล้ว
เท่ไหม คุณแม่ผมขายบ้านครับ
กลัวจะอย่าไปกลัว
ขายบ้านขายพวกเป็นเป็นพวกหมู่บ้านนี่เหรอ
เพิ่งขายบ้านไปวันนี้เองครับผม นี่ผมยังไม่มีที่อยู่กันเลยเนี่ย
ก็ก็ทำ ก็ทำตัวงี้ไม่น่ามีที่อยู่หรอกไม่ตั้งใจเรียนไง
ผมพูดเล่น
คนละหนึ่งประโยคมีคารมจีบเขาไหม
อุ๊ย
อ่า
บะหมี่เกี๊ยว
โอ๊ย
เอาคารมเอาคารม เอาคารมอย่าไปพูดสิ่งสกปรกให้ผู้หญิงฟังดิ
เห็นหน้าฟุ้งฟิ้งใจพี่เบานั้นหวั่นไหว
เฮ้ยมาดีมาดีมาดี
แล้ว
<laughs> กินไม่ได้นอนไม่ได้เดินไม่ได้ว่ายตายดีกว่า
โอ้ยกำลังจะดีแล้ว
โอ๊ย
มันจะดีอยู่แล้ว
เอาอีกสิชอบนะชอบนะจี
ธเนศธเนศเจ
อยู่คนเดียวอ่ะมันเหงามาอยู่กับเราได้ติวฟิสิกส์นะ
ต่อแต่นี้ไปไอ้ธเนศถ้าแกมายุ่งกับฟุ้งฟิ้งแล้วก็ แกจะเรียนโรงเรียนนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เอา
ไม่ยอมครับ